สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องคั้นน้ำผลไม้ ระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้ง ที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ ผักผลไม้ที่จะนำมาคั้นกับเครื่องคั้นน้ำผลไม้ ทางเราแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกคือประเภทที่ไม่มีเส้นใยนะครับ ไม่มีเส้นใยดูได้อย่างไรนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น แครอทนะครับ เมื่อเราหักออกมาแล้วไม่มีเส้นใยนะครับ ประเภทที่สองคือประเภทที่มีเส้นใยนะครับ ประเภทที่มีเส้นใยดูได้อย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเซลเลอรี่นะครับ เมื่อเราดึงออกมาแล้วจะมีเส้นใยนะครับ อันนี้ก็คือมีเส้นใยนะครับ สำหรับเครื่อง HD Cooksense สามารถที่จะคั้นผักผลไม้ที่มีเส้นใยได้ดีนะครับ ทั้งนี้เพราะว่า HD Cooksense มีคุณสมบัติต่างจากเครื่องคั้นรุ่นอื่นดังนี้นะครับ ตัวเกลียวคั้นนะครับ มีใบตัดถึง สอง ใบนะครับ ช่วยตัดเส้นใยให้สั้นลงก่อนที่จะเข้าห้องคั้นนะครับ ตัวถ้วยกรองนะครับ สามารถที่จะคายกากได้รอบทิศทางนะครับ และช่องกากออกมีขนาดใหญ่นะครับ ตัวโถรับน้ำ ตัวโถรับน้ำ ช่องคายกากมีขนาดใหญ่นะครับ จึงคายกากได้ดีกว่านะครับ สุดท้ายคือส่วนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของ HD Cooksense มีขนาด สองร้อย วัตต์นะครับ หมุนด้วยความเร็วรอบ สี่สิบเจ็ด รอบต่อนาทีนะครับ จึงลำเลียงกากออกมาได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับ ไม่เร็วเกินไปนะครับ ต่างจากเครื่องคั้นยี่ห้ออื่นนะครับ ที่มีความเร็วรอบสูงกว่านี้ ถึงแม้จะคั้นได้เร็วกว่าก็จริงนะครับ แต่ผักผลไม้ที่มีเส้นใยสูงทำให้ไม่เนื่องจากความเร็วรอบสูงครับ จึงไม่สามารถที่จะระบายกากออกมาได้ทันนะครับ สำหรับผักผลไม้ที่ผมจะมาเตรียมทดสอบกับ HD Cooksense มีดังต่อไปนี้นะครับ เซเลอรี่นะครับ ก็มีเส้นใยสูงนะครับ เอ่อ ผักโขมก็มีเส้นใย แล้วผักคะน้าก็มีเส้นใยนะครับ ส่วนแอปเปิลกับแครอทผมนำมาคั้นเพื่อทำให้รสชาติของน้ำผักที่เราคั้นออกมาเนี่ยชวนดื่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนี้เราจะมาเริ่มคั้นน้ำผักที่มีเส้นใยสูงจากเครื่อง Cooksense กันเลยครับ กากของผักโขมเริ่มออกมาแล้วนะครับ มีเส้นใยนะครับ อันนี้เป็นก้านของผักโขมนะครับ คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะฮะตัดของ ใบตัดของเกลียวคั้น นะฮะ เขาจะตัดเส้นใยไฟเบอร์ให้สั้นลง ตอนนี้ผมจะใส่แอปเปิลนะครับเพื่อให้รสชาติของน้ำผักที่ออกมาเนี่ยได้ดี มีรสชาติดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองแครอทไปสลับดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะดัน แครอทออกมานะครับ นี่คือน้ำผักสดๆเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า HD Cooksense เนี่ยสามารถที่จะคั้นผักที่มีเส้นใย ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ